DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ร่วมเรียนรู้ความหมายของคำว่า Vernacular Design งานออกแบบพื้นถิ่น ตัวอย่างที่น่าสนใจเมื่องานออกแบบไทยๆมีความหมายมากกว่าที่เห็น ติดตามเรื่องราวน่าสนใจนี้ได้ใน DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า กับดิฉันเพลินพินิตรมร นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับโลกของงานออกแบบใกล้ตัวค่ะ งานดีไซน์ที่เราเนี่ยได้พบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ บ้างอยู่ในตลาด ริมฟุตบาททางเท้านะคะ ในร้านค้า หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เราคุ้นเคยนั่นเองค่ะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นงานออกแบบที่เราเห็นแล้วต้องรู้สึกเลยนะคะว่าไทยไทยนะคะ ถ้าเราเกิดความรู้สึกนี้เนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างให้นึกภาพตามกันนะคะ อย่างเช่น เก้าอี้พลาสติกแบบโต๊ะจีนนะคะ ที่เวลาเราไปร่วมงานโต๊ะจีนเราจะเห็นเก้าอี้พลาสติกแบบนี้นะคะ การจับจีบผ้าคลุมโต๊ะนะคะ ด้วยผ้าไหมแบบเป็นริ้วเวลามีงานพิธีเปิดหรืองานประชุมเป็นต้นนะคะ หรือว่าถังลังผลไม้พลาสติกเนี่ยนะคะ ที่มีการพิมพ์ชื่อเจ้าของจากแหล่งที่มาของร้านนะคะ อย่างเช่นลังผลไม้น้องเปิ้ล ร้านป้าตานะคะ ที่มีการซ้อนกันเป็นลังๆนะคะ อย่างช่วงนี้ฤดูกาลทุเรียนหรือว่าลำไยอย่างเงี้ยนะคะ เราจะเห็นเนี่ยในท้องตลาดทั่วไปค่ะหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งใกล้ตัวนะคะ ถ้าทุกคนเคยนั่งรถตุ๊กๆนะคะ หรือว่ารถแท็กซี่ก็ได้นะคะ เราจะเคยเห็นใช่ไหมคะว่ารถตุ๊กๆเนี่ยมีการตกแต่งนะคะ เขาเลือกใช้เบาะสีสะท้อนแสงนะคะ หรือว่าติดตั้งไฟวิบวับนะคะ ไปจนถึงงานสถาปัตยกรรมในพื้นที่ต่างๆนะคะ ที่มีการเลือกใช้วัสดุจากในท้องถิ่นเนี่ยมาพลิกแพลงนะคะ นำเสนอเป็นรูปแบบใหม่ให้เข้ากับบริบทรอบๆนะคะ ก็ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ ที่ดิฉันได้พูดถึงเนี่ยก็มีชื่อเรียกในเชิงของการออกแบบอย่างเป็นทางการนะคะ เรียกว่า Vernacular Design นั่นเองค่ะ ก็ส่วนมากแล้วเนี่ยนะคะ นักออกแบบเองเขาจะคุ้นเคยนะคะ กับคำว่า Vernacular Design นี้เป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะสายงานนะคะ ที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมนะคะ เพราะว่าคำคำนี้เนี่ยนะคะ เรามักใช้เรียกลักษณะของการออกแบบแบบบ้านๆเนี่ยนะคะ ที่ไม่ได้มีส่วนของการศึกษา Design Principle เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย แต่เป็นการออกแบบเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต แล้วก็สิ่งแวดล้อมของสถานที่นั้นๆมากกว่าค่ะ ต่อมาค่ะ ดิฉันก็อยากจะแนะนำแนวคิดหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า Corporate Vernacular ค่ะ คำนี้เนี่ยเป็นการต่อยอดแล้วก็พัฒนาแนวคิด Vernacular Design ขึ้นไปอีกขั้นนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับตลาดแล้วก็การทำ branding ในปัจจุบันด้วยค่ะ เขาได้มีการนำเอาเรื่องของ Design System เนี่ยนะคะ เข้ามาปรับใช้กับการออกแบบในเชิง Vernacular อีกด้วย ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันทำให้ผลงานออกแบบสิ่งสิ่งหนึ่งในท้องท้องที่หนึ่งเนี่ยนะคะ สามารถปรับไปใช้ในอีกที่หนึ่งได้อีกด้วยค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นร้าน แมคโดนัลด์ ที่เราคุ้นตาเนี่ยนะคะ แต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมีการสร้างรูปแบบร้านไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละประเทศในแต่ละภูมิภาคเนี่ยนะคะ ก็มีการปรับรูปแบบไปตามวัสดุท้องถิ่นนะคะ ตามรูปแบบความเป็นอยู่ หรือว่าวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ของผู้คนในชาตินั้นๆนะคะ อย่างประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ ตัวของพี่โดนัลด์เนี่ยนะคะ เขาก็มีการ adapt นะคะ ให้มีลักษณะเหมาะสมกับประเทศไทยนะคะ ก็พี่โดนัลด์ของเราเนี่ยก็จะเป็นมัสคอตที่อยู่ในรูปแบบยกมือไหว้เนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นการออกแบบนะคะ อย่างเข้าใจวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นนะคะ จากแนวคิด Corporate Vernacular Design เนี่ยก็คือว่าการออกแบบในทุกที่เนี่ยจะยังคงต้องมี spirit นะคะ ของความเป็น McDonald's ก็คือตัวแบรนด์นะคะยังอยู่ แต่เราสามารถเข้าใจได้ทันทีว่าเนี่ยคือร้านเดียวกัน แล้วก็มีการมาตรฐานการให้บริการเหมือนๆกันนั่นเองค่ะ หรือว่าอย่างร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะคะ ที่มีสินค้าเป็นแฮมเบอร์เกอร์รสลาบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการหยิบจับความเป็น global เนี่ยนะคะ มาใส่ใน local ได้อย่างลงตัวนะคะ เราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจได้นะคะ ฟังตัวอย่างแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังน่าจะพอสรุปได้นะคะว่า corporate vernacular เนี่ยก็คือการทำ corporate identity ในยุคที่โลกแคบลงนะคะ แล้วก็ให้อยู่บนความสอดคล้องตามสภาพความเป็นท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ทีนี้พอเรามาพูดถึง vernacular design ในความหมายที่เรียกว่าเจาะลึกลงนะคะ อย่างในขอบเขตของการออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ย คำคำนี้นะคะจะถูกใช้ในบริบทที่ให้ความหมายว่าสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นเมืองนะคะ หรือว่า Urban Vernacular Architecture นะนะคะ ก็เป็นปรากฏการณ์นะคะที่แสดงออกให้เห็นถึงความสัมพันธ์ค่ะ ระหว่างมนุษย์และสิ่งปลูกสร้างที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ แล้วก็เป็นการสะท้อนถึงแต่ละวิถีวัฒนธรรมที่มีให้เห็นในเมืองหรือในสังคมหนึ่งๆด้วยนะคะ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยก็มักจะไม่ได้ประกอบขึ้นจากแค่วัฒนธรรมเดียวหรอกนะคะ แต่จะเป็นภาพสะท้อนของหลายๆวัฒนธรรมย่อยด้วยนั่นเองค่ะ อย่างในบริบทไทยๆของเราเนี่ยนะคะ การออกแบบพื้นถิ่นในความหมายเชิงสถาปัตยกรรมเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ประตูเหล็กยืดในตึกแถวนะคะ หน้าต่างเหล็กดัดที่มีการพัฒนาลวดลายไปหลายแบบ รถเข็นอาหารริมทางนะคะ ที่มีการติดตั้งฟีเจอร์รอบคันนะคะ หรือว่าระบบการสัญจรด้วยเรือในคลองแสนแสบ ช่วยแก้ปัญหาน้ำกระเด็นแบบไทยๆด้วยราวแขวนของอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของการนำเอา vernacular เนี่ยมาปรับใช้กับวิถีชีวิตนั่นเองค่ะ อย่างในกรณีประตูเหล็กยืดเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นงานดีไซน์ที่สะท้อนถึงภาษาของสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัยค่ะ เพราะว่ามีหลักฐานย้อนไปยาวนานนะคะ ว่ามีการใช้งานดีไซน์เนี้ยมากว่า เก้าสิบ ปีแล้วค่ะ โดยประตูเหล็กยืดนี้นะคะ ก็ให้ฟังก์ชันเหมือนกับบ้านประตูเฟี้ยมไม้ค่ะ ที่เราเคยพบในบ้านตึกแถวยุคแรกๆ ทำให้หน้าบ้านเนี่ยสามารถมีพื้นที่เปิดโล่งได้ง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะสมที่จะเป็นพื้นที่หน้าร้านสำหรับทำมาค้าขายนั่นเองค่ะ เราลองไปดูกรณีของการออกแบบแบบหนึ่งนะคะ จากคุณน็อตค่ะ สิทธนาพงกิจการุณนะคะ จากบริษัทออกแบบ A Millimeter นะคะ ที่มีผลงานการออกแบบ Facade Hostel Base Station ที่ใช้ประตูเหล็กยืดแบบไทยๆ จนกลายเป็นจุดเด่นนะคะ ที่ใครผ่านไปผ่านมาก็จดจำได้นะคะ เขาเคยได้กล่าวเอาไว้ว่าประตูเหล็กยืดนั้นเนี่ย ถือว่าเป็น Urban Vernacular ของอาคารในเมือง หรือว่าหากวันหนึ่งนะคะ มีศาลาบ้านบนดาดฟ้าฮิตขึ้นมาเนี่ย มันก็สามารถจะกลายเป็น Vernacular House ได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะคะว่าคำว่า Vernacular Design เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้ตลอดเวลานะคะ หากเรามองผ่านเลนส์การออกแบบที่ร่วมสมัยขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นปัจจุบันขึ้น หรือว่าอยู่ในบริบทความเป็นเมืองมากขึ้นค่ะ รูปแบบงานดีไซน์ตึกแถวต่างๆเนี่ยก็น่าจะนับเป็น Vernacular Design ได้ด้วย เพราะว่ามันช่วยสะท้อนวิถีชีวิตท้องถิ่นในช่วงเวลาเวลาหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ยังมีตัวอย่างน่ารักๆที่ดิฉันเห็นแล้วอยากแชร์กับคุณผู้ฟังอีกหลายตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นสินค้าจิวเวลรี่ละกันนะคะ เป็นเครื่องประดับนะคะ ผลงานนี้มีชื่อว่าอักขระศักดิ์สิทธิ์นะคะ สร้างสรรค์โดยบริษัทรวิภาจิวเวลรี่นะคะ แบรนด์รวิภานั่นเอง งานนี้ค่ะเคยได้รับรางวัลดีมาร์คในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ในสาขาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมผลิตภัณฑ์แฟชั่นเครื่องแต่งกายค่ะ ผลงานที่ชื่อว่าอักขระศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือสร้อยข้อมือนะคะ ที่มีการนำความเชื่อแบบไทยๆ เรื่องตัวอักขระอักษรเนี่ยนะคะ มาตีความใหม่ค่ะ ทำให้สวมสร้อยเนี่ยเป็นเสมือนการใส่เครื่องรางเสริมสิริมงคล เป็นสีแก่ชีวิตมีติดตัวไว้สบายกายสบายใจนะคะ แล้วก็สามารถตอบโจทย์แฟชั่นยุคใหม่ในปัจจุบันด้วย หรือว่าไปกันต่อที่อย่างงานผลงานที่มีชื่อว่าคู่มือท่องเที่ยววัดพระแก้วนะคะ The วัดพระแก้วไกด์บุ๊กค่ะ อันนี้ออกแบบโดยบริษัท The Uniform นะคะ Studio ก็เพิ่งคว้ารางวัลดีมาร์กในปีที่ผ่านมามาแล้วเหมือนกันนะคะ ในสาขาผลงานกราฟิกดีไซน์ค่ะ ก็ความพิเศษนะคะ guidebook ตัวนี้เลือกโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกรุงเทพอย่างวัดพระแก้วค่ะ ด้วยแนวคิดนะคะ Beautiful Contrast นะคะ ซึ่งเขาเริ่มคิดตั้งแต่หน้าปกนะคะ ที่มีหลากหลายสีค่ะ แล้วก็มีซองโปสการ์ดที่ปิดผนึกนะคะ แทรกเป็นกิมมิคเรื่อยไปจนถึงการวาง layout การวางตำแหน่งข้อความ การจัดระยะที่แปลกตานะคะ มีการซ่อนเลขหน้าที่คนอ่านต้องคอยค้นหา หรือว่าแทรกกระดาษสีผ่านยกหนังสือภายในเล่มนะคะ ที่เห็นแล้วบอกได้เลยนะคะ ว่ามีความพื้นบ้านแบบร่วมสมัย ชวนอ่านแล้วก็น่าติดตามมากค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องงานสร้างสรรค์ที่สะท้อนความพื้นถิ่นหรือว่า Vernacular Design นี้เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในขอบเขตของสิ่งของที่จับต้องได้ อย่างเช่นสถาปัตยกรรม ผลงานกราฟิก หรือว่าผลงานการออกแบบผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ก็คือเรื่องของบทเพลงค่ะ ทั้งเพลงลูกทุ่งหรือเพลงหมอลำที่เราคุ้นเคยเนี่ยนะคะ วันนี้ค่ะ กลิ่นอายวัฒนธรรมพื้นถิ่นพวกนี้เนี่ยนะคะกำลังได้รับความชื่นชมจากหลายเวทีโลกนะคะ จุดกำเนิดหมอลำเนี่ยมาจากการละเล่นขับลำทำขวัญนะคะ ของกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยนะคะ หรือว่ากลุ่มชาวไทยนั่นเองเนี่ยนะคะ มาหลายพันปีมาแล้วค่ะเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ วัฒนธรรมหมอลำเนี่ยก็ค่อยๆขยายวงนะคะ จากการขับลำทำขวัญเนี่ยก็กลายมาเป็นมหรสพค่ะ ที่ผู้นำชุมชนอยากจะนำเสนอนะคะ แต่กิ่งก้านสาขาออกไปกลายเป็นหมอลำชื่อต่างๆนะคะ อย่างเช่นหมอลำซิ่งนะคะ หมอลำลูกทุ่ง หมอลำอินเตอร์ เกิดการแสดงใหม่ๆที่ทลายกรอบหมอลำเก่าอย่างสิ้นเชิง เพื่อมุ่งสู่ตลาดสากลค่ะ ก็ดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังนะคะไปลองทำความรู้จักกับศิลปินหมอลำยุคใหม่นะคะ อย่างรัศมีเวรณะนะคะ หรือว่ารัศมีอีสานโซค่ะ โอ้โห คนนี้ดังมากเลยนะคะ อัลบั้มแรกของเธอนั้นเนี่ยนะคะ มีส่วนผสมของกลิ่นอายดนตรีท้องถิ่น แล้วก็ดนตรีสากลนะคะ บทเพลงของเธอเนี่ยไม่เหมือนหมอลำแบบดั้งเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าใครได้ฟังเนี่ยก็ย่อมจะสัมผัสได้ถึงรากเหง้า แล้วก็จิตวิญญาณของหมอลำนะคะ ที่สะท้อนอยู่ในทุกท่วงทำนองได้อย่างชัดเจนค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ ของการนำเสนอความเป็นพื้นถิ่นนะคะ ให้หยัดยืนอย่างเหมาะสมในโลกที่ร่วมสมัยค่ะ อีกวงหนึ่งนะคะ ที่ดังเปรี้ยงไม่แพ้กันนะคะ ก็คือ The Paradise Bangkok หมอลำ International Band ค่ะ อันนี้คือเรียกว่าเป็นหมอลำแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ถือว่าเป็นหมอลำจากไทยนะคะ ที่เรียกได้ว่าได้ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตระดับโลกมาแล้วมากมายนะคะ รวมถึงเคยได้รับเลือกให้เป็น Album of the Week ของสถานีวิทยุ บี บี ซี ซิกซ์ นะคะ ที่ประเทศอังกฤษอีกด้วยค่ะ ก็จากตัวอย่างของการตีความหมายของ Vernacular Design ที่เรานำมาแลกเปลี่ยนให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้เนี่ยนะคะ น่าจะทำให้หลายๆคนนะคะ รู้สึกได้ถึงแรงบันดาลใจ ความสนุก ความตื่นเต้น แล้วก็เริ่มมองเห็นโอกาสของงานออกแบบนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่านักออกแบบหรือว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจจาก อี พี นี้ไม่มากก็น้อยค่ะเพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสินค้า หรือว่าบริการใหม่ๆ ให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับสากลค่ะ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ฝากติดตามประเด็นน่าสนใจในเรื่องของงานออกแบบนวัตกรรมและธุรกิจในพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าของเราค่ะ วันนี้ดิฉันเพลินพินิจตรมร นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการ ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ